คุณผู้ชมเห็นเพชรที่อยู่ตรงนี้ไหม นี่เดี๋ยวผมนี่ นี่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม มันคือเพชรที่ผมเจอจริงๆไม่เหมือนไอ้กองขวานี่แบบผมจัดฉาก แต่ว่าอันนี้ไม่ได้จัดฉากเจอจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเอาเพชรเนี่ยแต่ว่ามันมีลาวาอยู่ไง เดี๋ยวมันแบบเผาเพชรผม ไม่เผาหรอกแต่ว่า มันก็ต้อง ออกแบบนี่ มันต้องทำจริงๆอะ เพราะไม่งั้นแบบเดี๋ยวเพชรมันจะหายเข้าไปแล้วผมไปหยิบมาไม่ได้ ไม่ได้ โอเครอบนี้ก็หยิบได้แล้วมา เดี๋ยวปรับโหมดอมตะไปเอา เอ้ยไม่ใช่ ปรับโหมดให้ไปเอา ฟาด ปรับโหมดอมตะไปเอา เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ตั้งปกเลยนี่หว่า อ้าว โอ้ กูนึกว่าเกมมันจะออก แป๊บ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  เดี๋ยวผมขุดเพชรก่อน เดี๋ยวให้มันไหลมาทางนี้ ไหลมาทางนี้ เออ โอเคนะครับ ซึ่งก็เป็นการค้นพบครั้งใหม่ของผมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอหิน ไอเพชรตรงเนี้ยตัดฉาก แน่นอนครับว่าเพชรที่มันแบบมีอยู่เม็ดเดียวมันก็ต้องไม่ตัดฉากแล้วใช่ไหม แอะส่วนแอร์ข้างล่างเพชรตอนนั้นก็ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่อันเดียวนะ มันก็ไม่มีเพชรอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่สามารถหาเพชรได้ง่ายที่สุดก็คือ ตรงที่มีลาวาในถ้ำครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากหาเพชรให้เจอครับก็ ง่ายๆคือระเบิดถ้ำไปเถอะครับ ยังไงมันไม่ มันไม่เสียเวลาอย่างที่พี่เต้บอกแน่นอน เขาบอกว่าขุดในภูเขาตรงนี้มันจะเสียเวลาแต่จริงๆมันไม่เสียเวลาครับ มัน มันสามารถหาเจอได้ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเกิดที่ภูเขาก็ขุดขุดมาไปเถอะครับ ที่ภูเขาเนี่ย ยังไงมันก็เจอนะครับ ยังไงมันก็เจอ อุ้ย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 เหี้ย โอ้ โอ้ แม่งเกือบตาย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกวิธี หา เพชร ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวแคปปกใหม่ดีกว่า เพื่อแบบเพื่อคุณผู้ชมจะได้รู้ดีว่าเป็นตุ๊กหาในที่ลาวาถึงจะเจอได้ง่ายมากที่สุดนะครับ ซึ่งก็ มันไม่เสียเวลาอย่างที่พี่เต้บอกแน่นอน เดี๋ยวผมจะหาคลิปให้ดูเนี่ยว่าคลิปไหนที่พี่ตี้บอกว่ามันเสียเวลา คือแบบเนี่ยมันเป็นคลิปตั้งนานแล้ว ประมาณหกปีแต่ว่าผมเพิ่งย้อนกลับมาดู เออใครเป็นแบบ เอฟ ซี เก่าๆของพี่เต้ก็น่าจะรู้เนี่ยว่า เขาเคยเล่น Minecraft นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ ก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นอยู่ ผมเจอ เจอเพชร ไม่ ง่าย แบบใจดีดีครับ ขุดไปครับ มันไม่เสียเวลา ไม่ใช่นี่ ผมพิมพ์ไปว่าสอนเพชรเพราะตอนนั้นผมยังหาไม่เป็นเลย แล้วผมก็ไปดูคลิปพี่เต้แล้วผมก็ไปตามทะเลทรายอย่างที่เขาบอกเนี่ยครับ โอ้โห เขียนผิดอีก เดี๋ยวหาแป๊บนะ โอ้ น่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่ที่บอกว่ามันเจอสามสิบสามก้อนในห้านาที เขาก็หาตรงที่มันมีลาวาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ตรงลาวาเนี่ยปลอดภัย นี่ นี่มันเป็น อี พี สี่เหรอ
เอาละครับขอสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็กซ์ เอ็น Fire นะครับนะฮะแล้วสำหรับ อี พี นี้ผมก็บอกแล้วเนาะว่าจะไปลงเหมืองกันนะฮะนะครับผมตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ผมก็เผาเหล็กอยู่นะฮะผมก็ได้ไปลงเหมืองมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
รีโหลดเร็วๆดิ เออ
แต่ว่ายังลงไปไม่ลึกพอนะครับผม
ได้ไป ดูคลิปมัน บาย เดี๋ยวให้ลิงก์ละกัน ว่ามันมันกวนตีนเนี่ย ตีน กวนตีน เออเออเรื่องอะไรละนี่ไงคลิปนี้คลิปนี้ จำได้จำได้
สวัสดีครับผมเต้ เอ็กซ์ เอ็น Fire นะครับก็วิดีโอนี้นะครับก็ถูก ทำมาโดย
อ้าว เงาอีกแล้วเหรอ
มาโดยเป็นวิดีโอที่พิเศษนะครับก็ นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมา เจอแบบเร็วมากนะฮะสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่รูปแบบนี้แหละที่ผมชอบมากเลยแล้วมันเป็นการหาเพชรในรูปแบบที่ ใครๆก็หาเจอว่ะอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะฮะ Minecraft นะครับ
เดี๋ยวผมข้ามที่เขาพูดมาวะ
อ๋อไม่ต้อง พูดอะไรมากมายนะฮะเราเริ่มขุดกันเลยครับ
นั่นไงทิ้งด้วยข้ามมาทิ้งทิ้งด้วยวะ
สวัสดีครับผมเต้ เอ็กซ์ ไฟเออร์ นะครับก็
ฟังใหม่ฟังใหม่
วิดีโอนี้นะครับก็ถูก
เมื่อกี้ไม่ไอ้นี่ไงมันก็เลยแบบเผลอข้ามไป
ทำมาโดยเป็นวิดีโอที่พิเศษนะครับก็
อืม
นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเพชรแบบ เจอรูปแบบเร็วๆเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายนะครับ นะฮะประมาณนั้นนะครับ
เออ
เจอแบบเร็วมากนะฮะสำหรับผมนะแต่สำหรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขา
เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดตั้งแต่วินาทีไหนวะ
เพชรจะอยู่ประมาณวัยที่ยี่สิบ ขุดบนภูเขาพวกนั้นนะครับไม่เจอแน่นอน
เออน่ะ
ไม่ต้อง
มันเจอ
พูดอะไรมากมายนะฮะ
ทำไมจะไม่เจอ
เราเริ่มขุดกันเลยครับ
สงสัยคงเป็นแบบบางครั้งเมื่อปีที่แล้วแบบ
วิธีขุดของผมนะครับผมจะไม่ไปขุดบนภูเขาพวกนั้นนะครับไม่เจอแน่นอนนะฮะเป็นการเสียเวลาอย่างมากเลยนะครับ ยิ่งเราลงไปลึกได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเพชรจะอยู่ประมาณ y ที่ยี่สิบถึง y ศูนย์นะครับ
วัยยี่สิบเมื่อกี้ชั้นวะ
y ศูนย์มีด้วยเหรอวะถึง y หนึ่งนะครับก็ตรง bedrock นั่นแหละนะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
เพชรจะอยู่ประมาณที่ y ที่ยี่สิบถึง y
พอแค่นี้ละกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรมากนะครับ